เวลีมาทูมาโซมัดกระต้มมัด สวัสดีค่ะ ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีทุกคนค่ะ มาค่ะ วันนี้มาอร่อยกับส้มตำบองแตนนะคะ ใส่น้ำปลาร้าบองแตนแบบนัวๆนัวๆกันเลยค่ะวันนี้ ทักทายทุกคนที่เข้ามานะคะกำลังจะเข้ามานะคะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด่าเด้อ ขออนุญาตแชร์ให้ตัวเองสักแป๊บหนึ่งก่อนนะคะคุณผู้ชมค่ะ มาค่ะส้มตำแซ่บๆนัวๆยั่วๆจ้ะ ยั่วๆจ้ะ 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 วันนี้ถ่ายทอดสดกินส้มตำนะคะยั่วๆนะคะ อือหือ มาค่ะอยู่ไม่ได้แล้วค่ะ กินส้มตำไล่โควิดกันดีกว่า สวัสดีค่ะทุกคน โอ้โห มาค่ะมาค่ะ <coughs> ส้มตำน้ำปลาร้าบองแตนนะคะอร่อยนะคะแซ่บทุกครกนะคะ ตำเทื่อใดบ่มีดอกที่ว่าสิบ่แซ่บบอกเลย แซ่บทุกครก อร่อยทุกครก อืม อืม ทำไม อือหือ ขวดนี้อ่ะ ฝาทอง อร่อยมาก อือหือ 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 อร่อยมาก น้ำปลาร้า เลิศอ่ะ อือหือ สั่งได้เลยนะคะ น้ำปลาร้าเกรดพรีเมียม ใส่ครกไหนก็อร่อยครกนั้น จริงๆบอกเลย แอดไลน์มาเลยนะคะ ปักหมุดไว้ให้แล้วสำหรับใครที่จะสั่ง น้ำปลาร้าหรือว่า ปลาร้าสับ อือหือ อือหือ อืม ส้มตำอร่อยมาก น้ำปลาร้าเกรดพรีเมียมนะคะ น้ำปลาร้าเกรดพรีเมียมนะคะ ขวดละเก้าสิบเก้าบาทนะคะ เพราะว่าปลาร้าปลากระดี่ล้วนไม่มีปลาอื่นผสมนะคะ อือหือ อือหือ อืม อือหือ น้ำปลาร้าคือนัวมาก มาเด้อมาเด้อ อือหือ แซ่บมาก น้ำปลาร้ามาใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยนะคะ ของเพิ่งมาเลยนะฮะ รีบสั่งเลยนะคะ อือหือ น้ำปลาร้าหอมมาก ไม่มีคาวเลย อือหือ สั่งเลยนะคะ ปลาร้าสับแบบดิบสองร้อย ปลาร้าสับแบบสุกสองร้อยยี่สิบ น้ำปลาร้าเกรดพรีเมียมขวดละเก้าสิบเก้า อือหือ อืม สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ อร่อยมาก สะเดาก็มีนะคะ อือหือ สะเดานะคะ สดๆเลย ไม่ได้ลวก อือหือ อืม ใครสนใจสั่งน้ำปลาร้าหรือปลาร้าสับ แอดไลน์เลยค่ะ แซ่บหลาย อืม อืม แซ่บมากค่ะ แซ่บจริงจัง อืม อร่อยมาก อืม อืม แซ่บแห้งค่ะ ปลาร้าสับ แบบดิบแบบสุกมาใหม่ๆสดๆร้อนๆเลย สั่งวันนี้ส่งพรุ่งนี้นะคะ แบบดิบกระปุกละสองร้อยนะคะกระปุกใหญ่มากเวอร์นะคะ อย่าไปเทียบกับของเจ้าอื่นนะอันนั้นกระปุกเท่าหอยหมานะฮะอันนี้กระปุกใหญ่มากใหญ่กว่าหน้าอีกนะฮะนี่ถ้าชั่งกิโลเกือบครึ่งกิโลนะคะประมาณสี่ร้อยกรัมได้นะฮะ อือหือ อืม อือหือ น้ำปลาร้าคือนัวมากหอมมากไม่มีเหม็นคาว หอมมาก เพราะว่าน้ำปลาร้าคัดสรรอย่างดีเป็นปลากระดี่ล้วนไม่มีปลาอื่นไม่มีปลาซิวปลาสร้อยนะคะ อืม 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 แบบ แซ่บ อืม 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 อร่อยมาก สั่งได้เลยนะคะ แอดไลน์แอดมาเลยค่ะ ปักหมุดมาให้แล้ว ใครที่จะสั่งน้ำปลาร้าแล้วก็ปลาร้าสับแบบเกรดพรีเมียมนะคะ อืม อื้อหือ ของเรา ส่งเคอรี่นะคะ <coughs> ค่าส่งต่างหากนะคะ ส่งเคอรี่นะคะ ไม่มีเก็บเงินปลายทางนะคะ เป็นแบบโอนเท่านั้นนะคะ อือหือ อือหือ แห้งสองตัวนี้แห้งแซ่บ ปลาร้าสับ เมื่อเช้ากินข้าวกับปลาร้าสับกับผักสะเดา โอ้โห จุกจุกสองจานเต็มเต็ม ไปดูคลิปย้อนหลังได้เลยนะฮะ พริกปลาร้าสับ ใครอยากรู้ว่าปลาร้าสับอร่อยแค่ไหนไปดูคลิปเมื่อเช้าค่ะ อือหือ <coughs> หมดป่ะ เบิดล่ะ <coughs> ป๊าดกินคนเดียวเบิด อือหือ บ่เหลือ เหลือแต่ปักเน่า อือหือ แซ่บอีหลี เส้นบักกุ้งเบิดล่ะ อือหือ พี่น้องเอ้ย <coughs> สั่งเลยนะคะน้ำปลาร้าต้มสุกปรุงรสบองแตนมีสองสูตรเกรดพรีเมียมนะคะมีสูตรตำแกงหรือว่าน้ำพริกนะคะน้ำยาขนมจีนก็ขวดนี้อันนี้สูตรยำนะคะมีสองสูตรเกรดพรีเมียมทำจากปลาร้าปลากระดีล้วนนะคะขวดละเก้าสิบเก้าบาท โคตรอร่อย อือหือ อร่อยกว่านี้ไม่มีละ โคตรอร่อยแล้วก็น้ำพริกปลาร้าสับมีทั้งแบบสุกแล้วก็แบบดิบนะคะแบบสุกสองร้อยยี่สิบแบบดิบสองร้อยนะคะ <coughs> สินค้าของเราส่งเคอรี่นะคะไม่รวมค่าส่งนะคะ สั่งหนึ่งกระปุกค่าส่งจะอยู่ที่หกสิบบาทส่งเคอรี่ย้ำนะคะว่าเคอรี่นะคะถ้ากระปุกที่สองบวกไปอีกสิบบาทเป็นเจ็ดสิบบาทอย่างนี้นะคะ <coughs> สั่งหนึ่งกระปุกขึ้นไปก็ส่งนะคะ ใครสนใจทักไลน์แอดมาได้เลยปักหมุดไว้ให้แล้วนะคะไลน์แอดแตนห้าห้านะคะใส่แอดข้างหน้าด้วย ที เอ เอ็น แล้วก็ ห้าห้า นะจ๊ะโอเคค่ะวันนี้แซ่บพอละมีความสุขสวัสดีค่ะ